สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับมีเทคนิคดีๆมาฝากนะครับในเรื่องของการทำในส่วนของ Excel นะครับ ในส่วนของ Excel นะครับผมมีในเรื่องของการวางแผนนะครับการทำงานนะ ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ใช้งานนะครับ เราสามารถทำใน Excel นะครับออนไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าออฟไลน์ก็ได้นะครับ ออฟไลน์นะทีนี้ก็คือเราใช้ Excel ในเครื่องเรานะครับในการทำการวางแผนนะครับในการวางแผนงานเนี่ยนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของงานที่เร่งด่วนนะครับและก็สำคัญมากๆนะครับ งานที่เร่งด่วนสำคัญมากๆนะครับเราก็ต้องมีการทำก่อนนะครับทำแบบ ด่วนๆเนาะนะครับ ก็หมายถึงว่านะครับงานนั้นสำคัญนะครับนะมันมีจำนวนเท่าไหร่นะครับอ่า หรือนะครับงานที่มีความสำคัญนะครับนะแต่ไม่เร่งด่วนนะครับนะเราก็จะให้เกรด B นะครับ งานสำคัญเร่งด่วนนะครับเราให้เกรด A นะ งานที่ไม่สำคัญนะครับแต่เร่งด่วนนะครับเราให้เกรด C นะครับอ่า แล้วก็งานสำคัญไม่เร่งด่วนนะครับเราให้เกรด D dog นะครับนะ D dog อ่างานไม่สำคัญ และไม่เร่งด่วนนะครับเช่นนะครับนะ เราจะจัดการเกี่ยวกับ เช่นของผมเนาะจัดการ จดหมายอ่า มีจดหมายมาเนาะหรือตอบแชทอย่างเงี้ยนะครับนะเราก็จะให้เป็น D นะครับ มันสำคัญยังไงนะครับ มันสำคัญก็คือนะครับสมมติว่างาน ที่เร่งด่วนนะครับนะรู้ลองดูตัว ถ้วยหรือว่าขวดนี้นะนะครับ ถ้าเราดูแรกๆเนี่ยนะครับขวดสองขวดเนี้ยนะครับนะสำคัญก็คือ ตัวข้อมูลนะครับหรือว่า นะครับ สิ่งที่ใส่เข้ามาในขวดเนี่ย มันเท่ากันนะครับ เราดูตอนแรกว่าโอ้ ใบนี้นะครับ มีข้อมูลหรือมี สิ่งที่เราใส่เข้ามานี่ล้นเลยใช่ไหม แต่อีกถ้วยหนึ่งนะครับนะหรือว่าอีกขวดหนึ่งเนี่ยนะครับเราใส่เข้ามาเนี่ยนะครับ มันเต็ม พอดีนะครับหรือ มีช่องว่างอยู่เนี่ยนะครับนะอ่ามันมีข้อมูลเท่ากันนะ นะครับถ้าเราดูดีๆเนาะนะครับ อ่า ความหมายก็คือนะครับถ้าเรา กำจัดนะครับหรือว่าทำในส่วนที่มันใหญ่ก่อนนะครับเปรียบเทียบก็คือ ก้อน หินที่ เป็นก้อนใหญ่เนี่ยก็คืองานชิ้นใหญ่ที่มีความสำคัญนะครับ เร่งด่วนและสำคัญนะครับเราต้องทำก่อนนะเราใส่เข้าไปในขวดนะใบที่สองเนี่ยเห็นไหม ใบที่สองถ้าเราใส่งานชิ้นใหญ่ๆเข้าไปก่อนนะครับเรากำจัดส่วนใหญ่ๆก่อน นะครับส่วนเล็กๆเราค่อยเติมเข้ามานะครับมันก็จะ เต็มขวดพอดีนะปิดฝาขวดได้นะ แต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับงานเล็กๆนะครับนะใส่ใจแต่งานเล็กๆนะครับ ที่ไม่สำคัญไม่เร่งด่วนนะครับมันก็จะไม่มีส่วนที่ใส่งานใหญ่ๆนะ เปรียบเทียบนะเปรียบเทียบก็คือ ตรงนี้นะครับเราเอา Excel มาช่วยนะครับเราเอา Excel มาช่วยในการ วิเคราะห์นะครับวางแผนนะวางแผนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่างเช่นงานที่มีความเร่งด่วนนะมีความสำคัญและเร่งด่วนเนาะ เราก็ใช้วิธีการ ใน Excel ก็คือเขา นะครับเท่ากับ C O U N T เขา เขา if นะครับนะเขา if นะ แล้วก็เลือก นะครับ range นะ นะครับ เลือกนะครับ ว่าเราจะ เอานะครับเฉพาะ งานที่เร่งด่วนนะครับนะก็คือ E นะครับ enter ปึ้งนะครับ เราก็จะได้ ในส่วนของ งานนะครับนะที่ เร่งด่วนนะครับนะในความหมายนะครับนะในความทำเป็นตัวอย่างง่ายๆนะ งานเร่งด่วนมีอยู่สามงานนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับชีวิตเรานะเวลาเราทำงานเนี่ยงานมันจะเยอะมากเลยใช่ไหมครับเป็นร้อยนะครับ อ่าอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างประมาณ สี่ห้างานนะครับนะนะมีประมาณ หกงานนะนะครับ เช่นงานสำคัญแต่ ไม่เร่งด่วนนะครับ อันนี้ก็คือ B นะ อ่ามีหนึ่งงานนะครับ งานไม่สำคัญ นะครับและ ไม่เร่งด่วนนะ หมายถึงว่าทำตอนไหนก็ได้นะครับมีหนึ่งงานนะครับแล้วก็งานสุดท้ายนะครับก็คือ งานที่ ไม่สำคัญนะไม่สำคัญเนาะ ก็คือ D นะครับ ปึ๊บอ่า ตัวนี้นะครับนะ เราก็ รวมออกมานะครับก็คือ sum sum งานออกมาเนาะหาผลรวมออกมามีอยู่หกงานนะครับจริงๆมันมีอาจจะมีเป็นร้อยงานก็ได้นะครับ แล้วก็การคิดเปอร์เซ็นต์นะครับการคิดเปอร์เซ็นต์ก็คือนะครับเท่ากับ จำนวนงานที่เร่งด่วนนะ คูณด้วย ผลรวม นะครับ กด เอฟ สี่ ล็อกเซลล์ไว้ด้วยนะหารด้วยหนึ่งร้อย นะครับ อ่าไม่ใช่หารด้วยหนึ่งร้อยสิก็หารด้วยจำนวนงานทั้งหมดนะครับ อ่า นะ จำนวนงานก็คือหกเนาะ นะครับ อ่ะ คิดเปอร์เซ็นต์ใหม่นะครับอ่าเท่ากับนะครับ จำนวนงานคูณด้วย หนึ่งร้อยนะหารด้วย ผลรวมนะครับอ่า เตอนะมีอยู่ห้าสิบเนาะอ่า เราไฮไลท์ลงมาครับ อ่าก็จะมี เปอร์เซ็นต์นะครับนะให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ โอเคนะครับถ้าสมมติว่ามี งานนะครับนะ อื่นๆอีกนะครับเราก็เติมเข้ามานะครับ สมมติว่าผมมีงานออกแบบนะครับอ่าอันนี้จะเป็นงานที่ สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนนะครับ น่าจะเป็น B นะเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน แล้วก็มีจำนวนงานเพิ่มขึ้นมานะครับงานเสร็จแล้วงานเสร็จงานเสร็จแล้วกี่งานนะครับเราจะแทรก นะครับในส่วนของ อีกคอลัมน์หนึ่งนะครับ อ่ายิ่งเราก็สามารถโมฟได้เนาะ สามารถปรับได้นั่นแหละครับ อ่าสมมติว่าในส่วนเนี้ย นะครับเราใส่เข้าไปนะครับว่างานไหนที่เสร็จแล้วนะครับ เป็นการประยุกต์ใช้ Excel นะครับนะใช้ Excel ในการวางแผนเนาะ มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับหมายถึงว่าเราสามารถดู ปริมาณงานแล้วก็ดูจำนวนของงานนะครับงานเล็กงานใหญ่นะครับนะอ่า เพราะว่างาน เร่งด่วนนะหรือว่างานสำคัญและเร่งด่วนนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งงานนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็คือเท่ากับนะครับ จริงก็เป็นการประยุกต์นะ นะครับเป็นการประยุกต์ เนี่ยผม ใส่เท่ากับนะครับ ก็คือเราก็ หาผลรวมออกมานะ อ่าก็หาผลรวมออกมานะครับอ่า ก็จะรู้นะครับว่า งานที่เสร็จแล้วกี่งานนะครับ ตรงนี้เราสามารถทำกราฟออกมาก็ได้ด้วยนะครับก็คือเลือกเนาะอ่าเลือกข้อมูลนะครับ จากนั้นก็ทำกราฟ เพื่อที่จะได้เห็นข้อมูลได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเราทำกราฟออกมามันก็จะเห็นข้อมูลใช่ไหมครับอ่าหรือเราจะทำเป็นกราฟ แท่งนะครับกราฟวงกลมอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ เราออกแบบนะครับ อ่าเป็นกราฟแท่งอย่างเงี้ยนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ หรือจะเป็น กราฟ แบบต่างๆนะครับ เราก็เอาแผนภูมิมานะครับเพื่อให้เห็น งานนะครับที่มีการดำเนินการนะนะครับ เราสามารถปรับแต่งนะครับ แผนภูมิได้นะครับ เป็น bar chart เป็นอะไรก็ว่ากันไป ก็เป็นไอเดียนะครับไอเดียในการวางแผนนะครับนะเพราะว่าหลายๆคนเนาะ งานเนี่ยเราลำดับความสำคัญนะครับนะมันก็เคยเหมือนที่ผมพูดแหละว่า มันเหมือนแก้ว ใส่ พวกกรวดหินทรายนะครับ ทรายนี่ก็เปรียบเสมือนงานเล็กๆนะครับงานไม่สำคัญไม่เร่งด่วนนะครับ เราทำทีหลังนะแต่ถ้างานในที่จำเป็นสำคัญและเร่งด่วนเราก็ต้องทำก่อนนะครับนะ ก็เป็นเทคนิควิธีการนะครับดีๆเอามาฝากนะครับสวัสดีครับผม